Big size บึ้มนะฮะสวยหน้าคมนะฮะจากสกรอำเภอยางตลาดนะฮะขอเสียงคณะคุณครูบุคลากรและผู้ที่มาช้อปปิ้งในงานหน่อยครับ อ๋อยังอยู่กันครบทุกอำเภอเลยนะฮะสุดยอดมากๆเลยวันนี้เราจะอยู่กันถึงเวลาหกทุ่มนะเราจะปิดพร้อมบิ๊กซีเลยขอเสียงหน่อยครับ เอาคือมิดซีรีเราไปแล้วเราจะปิดหกทุ่มนะคือมิดซีรีแบบเดียวนะเราจะเก็บของประมาณหกทุ่มเราจะเลิกพร้อมบิ๊กซีนะบิ๊กซีไม่ปิดห้างเราไม่กลับนะฮะสำหรับคนประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทุกท่านที่มาช้อปปิ้งที่บิ๊กซีนะช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะออกมาเดินงานของเราได้เลยนะครับวันนี้ทั้งสิบแปดอำเภอสกรทั้งสิบแปดอำเภอนะครับของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมกับสกรอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอนะครับได้มาร่วมกันจัดแสดงนิทรรศการนะคะมหกรรมวิชาการ Learn to Earn นะฮะส่งเสริมการเรียนได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำนะครับอ่าได้มาแวะชมมาแวะชิมมาแวะแชะแล้วก็แชร์ได้เลยนะคะทั่วงานของเราวันนี้นะครับมีมากมายหลายสินค้านะครับด้วยกันนะซึ่งสินค้าแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันมีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปซึ่งวันนี้นะคะสกรอำเภอยางตลาดของเรานะคะมีสินค้ามานำเสนออยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะฮะชิ้นแรกก็คือพิธีกรนั่นเองนะฮะ สินค้าชิ้นนี้นะคะมีมูลค่า ประเมินค่าไม่ได้นะคะใครที่ต้องการนะสามารถมาประมูลได้หน้าเวทีนะครับพิธีกรหน้าตาดีเสียงดีมีเสน่ห์นะฮะชิ้นแรกวันนี้ประมูลได้เลยเริ่มประมูลได้เลยนะฮะเราจะปิดการประมูลหลังจากที่ทีมเราแสดงแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสร็จเนาะน้องบาสเนาะนะครับอ่าชิ้นแรกใครสนใจเริ่มประมูลได้เลยนะฮะทางออนไลน์ทางเพจ Facebook สกรอำเภอยางตลาดเข้าไปประมูลได้เลยนะใครประมูลได้เยอะสุดคนนั้นได้พิธีกรไปเป็นคนรับใช้ที่บ้านนะคะล้างถ้วยก็ได้ซักผ้าก็ได้ถูบ้านก็ได้ทำกับข้าวก็ได้นะสอนหนังสือก็ได้นะคะได้ทุกอย่างนะประมูลได้เลยนะชิ้นแรกของเราอ่ะทีนี้ ชิ้นที่สองนะคะเมื่อมีของดีชิ้นแรกไปแล้วนะอันที่สองนะของดีอันที่สองก็คือ กล้วยทอดมันทอดนะครับ ไม่ใช่กล้วยทอดมันทอดธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดนะครับอันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ อ่า เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกในดินสีดำนะครับฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะครับมีเม็ดนิดหน่อยนะฮะเม็ดก็จะเป็นเม็ดที่เป็นยาได้ด้วยนะกินแล้วก็จะเป็นอายุวัฒนะนะเป็นกล้วยทอดนะสูตรเด็ดของสกรอำเภอยางตลาดนะใครยัง ไม่ได้ชิมเชิญเลยนะคะตอนนี้ทอดหม้อสุดท้ายแล้วนะไม่เหลือไม่กี่ชิ้นนะคะใครที่ยังไม่ได้ชิมกล้วยทอดของเรานะคะเชิญได้ที่ซุ้มสกรอำเภอยางตลาดนะคะใครมาวันนี้นะไม่ได้ชิมกล้วยทอดมันทอดของเราถือว่ามาไม่ถึงงานมหกรรมวิชาการ Learn to Earn นะส่งเสริมการเรียนได้ระหว่างเรียนและมีงานทำของสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะไปชิมได้เลยนะใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วนะครับชิมฟรีครับแต่ซื้อได้นะครับชิมฟรีแต่ซื้อได้นะครับดูทานราคาไม่แพงครับชิ้นละประมาณหนึ่งบาทถึงสองบาทนะฮะซื้อยี่สิบบาทได้ประมาณห้าชิ้นเนาะนะคะได้ประมาณห้าชิ้นหกชิ้นนะคะสามารถไปซื้อได้ชิมได้นะนอกจากกล้วยแล้วเรายังมีมันนะฮะ มันของเราก็ไม่ใช่มันธรรมดานะคะเป็นมันสีเหลืองทองนะครับกินเข้าไปแล้วจะมีรสชาติเหมือนเราได้เคี้ยวทองคำนะครับกินแล้วมีความสุขอายุยืนนะครับอร่อยแป้งก็เป็นแป้งที่ทำจากอย่างพิถีพิถันนะคะแล้วก็ครบรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด นัวนะมีหมดเลยนะอย่าให้พิธีกรโกหกได้ต้องไปชิมนะคะต้องไปชิมเลยที่ซุ้มสกรและอำเภอยางตลาดของเรานะเป็นกล้วยทอดมันทอดสูตรพิเศษอร่อยกว่าพิธีกรอีกนะคะใครต้องการไปชิมอยากรู้ว่าพิธีกรอร่อยมากแค่ไหนต้องไปชิมกล้วยทอดมันทอดของเราก่อนนะฮะอ่ะนอกจากมันทอดกล้วยทอดแล้วยังมีฟักทองทอดภาษาบ้านเราภาษาต่างประเทศก็คือบักอือทอดนะฮะอ่านะบักอือทอดหรืออือทอดของเรานะคือก็คือฟักทองทอดเคยกินไหมครับ ถ้าใครยังไม่เคยกินฟักทองชุบแป้งทอด ที่มีรสชาติหวานมันกลมกล่อมนะฮะสามารถเชิญได้ที่ซุ้มสกรอำเภอยางตลาดของเราโดยนะฮะวันนี้นะฮะก่อนที่ก่อนที่ทีมพิธีกรจะขึ้นมานะครับก็คือจะหมดแล้วนะครับขายดีมากวันนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าเป็นสูตรการทำอาหารแบบใหม่นะครับที่ ผู้เรียนหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้กับเรานะฮะสามารถนำสูตรนำวิธีนะไปขายได้ตามท้องตลาดนะไม่ว่าจะเป็นคลองถมนะฮะตลาดสดหรือแม้แต่ตามแหล่งขายอาหารต่างๆสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับเป็นอาชีพที่ทำง่ายแต่รายได้สูงนะครับทางเราจะมีสูตรให้จะสอนสูตรแบบไม่กักเลยนะครับมีสูตรให้แล้วก็มีวิธีการทำแล้วก็บอกวิธีการขายด้วยว่าทำยังไงถึงจะพูดเหมือนแม่พูดเก่งเหมือนแม่ค้าคนนี้ได้นะฮะเรียนกับเราได้เราสอนให้เลยเราเต็มที่นะฮะเราถ่ายทอดให้นะเพราะเราเป็นสกร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นั่นเอง เชื่อว่าทั้ง สิบแปด อำเภอนะฮะแล้วก็ซุ้มต่างๆ ที่นำสินค้าหรือว่านำของที่มานำเสนอมาขายในวันนี้เนี่ยทุกซุ้มทุกท่านนะครับยินดีที่จะให้ความรู้กับผู้ที่มา เที่ยวช็อปชิมแชะแชร์ของเราในวันนี้ด้วยนะฮะใครใครที่สนใจสามารถเดินชมได้ในรอบงานของเราในวันนี้ เราจะปิดพร้อมบิ๊กซีนะคะวันนี้ ถ้าซุ้มไหนจะปิดพร้อมบิ๊กซีขอเสียงหน่อยครับวันนี้ โอ้โหทุกซุ้มเลยนะฮะเสียงดังฟังชัดนะฮะทุกซุ้มเลยทีเดียวนะฮะแต่ละซุ้มก็ขนของมากันเต็มคันรถตั้งแต่เมื่อวานนะฮะอ่ะกล้วยทอดมันทอด ฟักทอดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว